ไปดูของฝากอย่างขนมเปี๊ยะซอย 9 ขายดีจนลูกค้าแน่นร้านต่อคิวยาวเหยียดและมีขนมมากมายหลายชนิด ที่ให้เลือกสรรผลิตกันวันต่อวันโดยทางร้านเตรียมพร้อมเต็มที่ผลิตขนมให้ทันต่อความต้องการ และยังจำหน่ายราคาเท่าเดิมครับ บรรยากาศการจำหน่ายของฝากเมืองตรังกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา ร้านจำหน่ายของฝากผู้คนต่างต้องแวะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝาก บ้างก็ซื้อรับประทานเอง ซึ่งที่ร้านขนมเปี๊ยะซอย 9 เป็นร้านชั้นนำติดอันดับที่ได้รับความนิยมจากลูกค้า การันตีถึงความอร่อยของขนม และความใจดีสุภาพอ่อนโยนของทั้งพนักงานและเจ้าของร้านในการให้บริการทำให้ลูกค้าพูดกันปากต่อปาก ซึ่งไม่ว่าจะช่วงเทศกาลหรือวันธรรมดาก็มีลูกค้าอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายครับ ด้วยวิธีทำการคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่ การผลิตวันต่อวัน คือยกจากเตาใส่กล่องจำหน่ายทำให้ขนมมีความสดใหม่ หอมกรุ่น กลิ่นยั่วยวนน้ำลายไหล นอกจากนั้นยังมีขนมอีกหลากหลายที่ทางร้านรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อลูกค้าได้เลือกรับประทานครับ
คุณเอ็มออนเอี่ยมศรีเจ้าของร้านขนมเปี๊ยะซอย 9 ก็ได้กล่าวนะคะว่าปีนี้บรรยากาศคึกคักมีลูกค้ามารอตั้งแต่ขนมยังไม่ลงจากเตาเลยค่ะซึ่งในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะขายดีมากและทางร้านมียอดจองจนถึงวันที่ 2 เลยโดยทางร้านมีของฝากนะคะประมาณเกือบ 20 อย่างซึ่งมีนักท่องเที่ยวนะคะทั้งกลุ่มเดิมและมีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่เพิ่มขึ้นแม่ค้าก็บอกนะคะว่าดีใจมากที่จังหวัดตรังจะได้ขึ้นเป็นเมืองหลักเพราะว่าเป็นเมืองรองมานานแล้วเพราะจังหวัดตรังมีพร้อมทุกอย่างทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่พักอาหารการกินสำหรับราคาขนมปีนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าราคาน้ำตาลปรับขึ้นราคาสินค้าปรับขึ้นทั้งหมดแต่ทางร้านก็ยังตรึงราคาเท่าเดิมรอการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ทางนี้ก็เพื่อให้ลูกค้านะคะได้สามารถซื้อรับประทานกันได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพซึ่งทางร้านก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องวัตถุดิบสินค้าเกษตรพยายามเลือกในพื้นที่เพื่ออุดหนุนเกษตรกรมีบ้างที่ต้องสั่งจากต่างจังหวัดทั้งนี้นะคะก็เลือกวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพอย่างฟักทองเพราะว่าแนวรักสุขภาพมาแรงในช่วงนี้เช่นกันค่ะ